สวัสดีครับทุกคนเช้านี้ก็ มีภารกิจเช้านะทุกคนภารกิจทำ ภารกิจต้องมาทำแกงเขียวหวานไก่ หม้อเนยแล้วก็ น้ำยาป่า น้ำยาขนมจีนน้ำยาป่าหม้อเนยนะทุกคน มีภารกิจสองอย่างนะวันนี้ แกงเขียวหวานหม้อเนยแล้วก็ น้ำยาขนมจีนน้ำยาป่าหม้อเนยนะทุกคน ขนมจีน ประมาณยี่สิบโล ภารกิจเช้านี้ ตอนนี้ก็แกงเขียวหวานพร้อมออก น้ำยาป่าพร้อมออกแล้วนะทุกคนเรียบร้อยน่ากินมากๆเลยกลิ่นหอมแต่เช้าเลยนะเนี่ย นี่คือน้ำยาป่าของเราเป็นอันที่เรียบร้อยพร้อมเดินทางนะครับทุกคน เห็นไก่เปื่อยๆนะครับลูกชิ้นปลา กลิ่นหอมแต่เช้าเลยนะทุกคน นี่ก็แกงเขียวหวานไก่แกงเขียวหวานตีนไก่แล้วก็เลือกไก่นะครับ พร้อมเดินทางนะครับทุกคนดูตีนไก่เปื่อยๆนะทุกคนดู กลิ่นหอมมากๆกลิ่นหอมแต่เช้าเลยแกงเขียวหวาน นี่ตีนไก่เปื่อยๆนะทุกคนนี่ ดูปรื้ดดูปรื้ดเลยนะนี่ น่ากินมากๆเลยนะครับ